ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กับพี่เซฟนะครับวันนี้พี่เซฟจะพาพูดคุยกันเรื่องของสินทรัพย์ที่ชื่อว่าหุ้นนะครับก็คือหลังจากการ ประกาศผลเลือกตั้งมานะครับพรรคก้าวไกลนะครับชนะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็รองลงมาเป็นเพื่อไทยเนาะดังนั้นแล้วนะครับฝ่ายของที่จะเป็นรัฐบาลก็น่าจะเป็น ทั้งสองพรรคนี้จับมือกันแล้วก็ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพิธานะครับที่จะเป็นว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยนะครับแต่ทีนี้การที่เรา เป็นนักลงทุนนะครับข่าวนี้ถ้าเราได้ยินแล้วเราก็เสพข่าวกันอยู่ทุกวันนะครับสิ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณาและนำมาตัดสินใจนั้นก็คือ เมื่อเกิดข่าวในลักษณะนี้อะไรบ้างที่เกิดผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ในวันจันทร์นะครับที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็คือโดยปกติแล้วนะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า เผื่อมือใหม่อาจจะยังไม่เคยทราบกันโดยปกติแล้วหลังจากการเลือกตั้งราคาหุ้นนะครับส่วนใหญ่จะปรับตัวขึ้นมานะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็น มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นมีความชัดเจน ทางการเมืองนะครับแต่ครั้งนี้นะครับที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะ หุ้นไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้น ตามที่เคยเป็นมานะครับ ก่อนหน้านี้ทุกๆปีทุกๆครั้งที่มีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศนะครับมันจะ เป็นในทิศทางเชิงบวกนะครับแต่ครั้งนี้ ย้อนแย้งกันมากๆจะมาพูดคุยกันให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วในฐานะที่เราเป็นมือใหม่เนี่ยเราควรจะต้อง พิจารณาในการลงทุนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาสรุปภาพรวมก่อนนะครับว่าเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ตลาดหุ้นไทยก็ ร่วงลงไปนะครับก็แดงเถือกกันเกือบทุกๆตัวนะครับมีแค่ไม่กี่ตัวที่เขียวบ้างเล็กน้อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาบอกว่านะครับ ตลาดหุ้นเรานะครับปรับตัวขึ้นหรือลงเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับดังนั้น ความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับมันยังไม่ชัดเจนเนื่องจากว่า ตั้งครั้งนี้นะครับมันจะต้องเลือก นายกอีกครั้งหนึ่ง โดยผ่านสวด้วยนะครับจึงทำให้ว่าที่นายกยังไม่ได้ confirm 100% นะครับจึงทำให้ตลาดหุ้นในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ยังเป็นกลไก ของราคาของตลาดอยู่ยังไม่ได้อ้างอิงเกี่ยวกับการเมืองสักเท่าไหร่มือใหม่นะครับในตอนนี้ที่เราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับตลาดหุ้นนะครับ คือเราจะต้องพิจารณาให้ออกมองเกมให้ได้นะครับว่า ถ้าตอนนี้เรารู้คร่าวๆแล้วแหละเพื่อไทยก้าวไกลชนะแน่นะครับ ได้เป็นรัฐบาล หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ2พรรคนี้ อะไรจะได้ผลประโยชน์นโยบายต่างๆที่เขาได้หาเสียงไว้อะไรที่จะทำให้ เกิดผลดีต่อหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่แน่นอนครับมันอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเอาเป็นว่า เรามองภาพรวมภาพที่เราได้เห็นชัดเจนที่สุดที่เราจับต้องได้นะครับ แล้วเราก็มาวิเคราะห์ในแต่หุ้นในแต่ละรายตัวกันไปนะครับในฐานะมือใหม่นะครับที่เราจะต้อง รับมือกับเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะต้องเฝ้าติดตามข่าวให้ดีแล้วก็ ดูจังหวะในการเข้าซื้อให้ดีนะครับ เพราะเนื่องจากว่า ถ้าเป็นสายนักลงทุนที่กะจะถือระยะยาวเนี่ย หุ้นยิ่งลงอ่ะมันยิ่งเหมือนกับเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรา สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ต้องการที่จะ มี passive income ในหุ้นแล้วก็ลงทุนในระยะยาวตามที่พี่เซฟเคยแนะนำไว้นะครับแต่ถ้าสายซิ่งสายแบบว่าซื้อเช้าขายบ่ายซื้อบ่ายขายเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะต้องจับตาเป็นพิเศษมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายเดียวแบบที่พี่เซฟแนะนำสำหรับช่องของพี่เซฟเนี่ยบอกได้เลยว่ายิ่งลงยิ่งดีครับ เนื่องจากว่าอะไรยิ่งลงยิ่งดีก็คือหุ้นเนี่ยตอนนี้ที่มันลงเนี่ยมันลงเพราะความไม่แน่นอนของ การเมืองและก็ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกใช่ไหมครับ แต่เราก็อย่าลืมนะครับว่า หุ้นจริงๆแล้วที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยเราซื้อจากผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นๆและ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วง off day ของแต่ละบริษัทที่กำลังมาชี้แจงให้กับผู้ถือหุ้นให้รับทราบว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับดังนั้นในฐานะมือใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่เซฟก็จะขอทำหลายๆคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ off day ของบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าเขามีผลประกอบการอย่างไรเขากำลังลงทุนอะไรอยู่บ้างนะครับและบริษัทไหนน่าลงทุนบ้างนะครับเดี๋ยวพี่เซฟจะรวบรวม off day ของแต่ละบริษัทมาให้ดูใน part ต่อไปนะครับวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันนะครับก็อยากให้มือใหม่ทุกๆคนเนี่ย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ วันที่มีการเลือกตั้ง วันที่ โดยปกติมันจะต้องเขียวแต่ครั้งนี้ลบนะครับแต่ครั้งนี้มันลบนะครับก็เลยทำให้ เรามือใหม่จะต้องศึกษา ประสบการณ์เนี่ยเราต้องสะสมมันเองนะครับมันไม่มีอะไรที่จะมาบอกว่าถูกหรือผิดหรืออะไรต่างๆแต่ในมุมมองของพี่เซฟนะพี่เซฟคิดว่ายังไงหุ้นก็ต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงนะครับมันเป็นเรื่องปกติมากๆแต่เรานะครับ ขอให้ยึดหลักในการลงทุนให้มันถูกต้องก่อนถ้าแนวความคิดเราถูกเราเดินทางถูกยังไงนะครับ Passive Income ในหุ้นเกิดขึ้นได้จริงครับนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับในตอนต่อๆไปที่พี่เซฟจะเอา Off Day มาให้ฟังกันนะครับว่า Off Day มันคืออะไรนะครับแต่ละมือใหม่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไปไม่เคยฟังไม่เคยเข้าไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เซฟจะพยายามสรุปให้สั้นๆเราจะได้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ ศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับโอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับแล้วเจอกันขอบคุณและสวัสดีครับ